เราจะทดสอบเอาพันธุ์กล้วยนะครับ
กุ้ง
พันธุ์กล้วย สมเด็จพระเทพ เราทดสอบเอาพันธุ์กล้วยสมเด็จพระเทพนี่ไปปลูกดูที่มหาสารคาม ลองดูนะครับ อันนี้
ปอด
เง่าใหญ่มาก จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยงานแล้ว
ลองไปดูทางนู้น
อันนี้หัวหน้าอัดนะครับเป็นคน อู้เหยียบผัก อันนี้ก็ผัก
ไหน โอ้ยลูกพี่ฮะ
เงาใหญ่กันเลย เงาใหญ่เกิน เอาดิ้นละ อันนี้กล้วยเป็นกล้วยพื้นเมืองจากจังหวัดพิจิตรที่ สมเด็จพระเทพ ท่านเสวยแล้วก็ชอบนะครับ แล้วก็แนะนำให้ชาวบ้านเอาไปขยายพันธุ์ปลูกเป็นพันธุ์กล้วยพื้นเมือง
โอ้โห โคตรลึกเลย
นะครับ หัวหน้าอัดบอกโอ้โหเลยครับ ลึกมาก ใกล้จะออกแล้ว
สูตรบ่อย สูตรบ่อยเอาโซดาล่าง
ขาดไหม ได้หนึ่งหนอหนึ่งหนอออกมาแล้ว
ติดไหมนะ
ไม่รู้จะติดหนอหรือเปล่า หักไหม
แสดง
ต้องถอนขึ้นทั้งโคนนะถ้าเอาเฉพาะ ไม่มีเง่าเนี่ยมันก็จะไม่เกิด มันจะหักไหมโอ้มันหัก ดินแข็งเป็นดินข้างสระ จะแข็ง
ติดไหมลูกพี่
ครับ
ติดอยู่นี่ติดแล้ว
ติดไหม
นิดนึงก็ติด
นี่โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย
ติดไหมนะ ได้ติดไหม
นิดเดียวนิดเดียวโอ้นี่ขาดไปครึ่งอันนี้
นิดเดียวก็ได้
ได้ว่าเราคุยกัน
สับลงไป
งัดออก แทรกเข้าไปแล้วงัดมาหาต้น
แข็งมาก ต้องจอบซะละมั้ง ลูกพี่ อาจจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงฮะเนี่ย จอบนะ
เอาบ้างอะ
ฮะ
เอามา
ถือ โอ้ย ยากจริงๆครับ
มันลึกโพดแล้วก็ดินก็ถมทับ เออนั่นง่ายกว่าเยอะนะ
อันนี้ก็จะ work นะครับ
โอ้ ท่านผอ.ลงเองเลยครับ
ลงมือเองครับเพราะว่าอยากได้ครับ
รอไม่เดี๋ยวมันก็แท่งขึ้นมาแท่งนอไม่ที่นี้ กล้วยหอม
โอ้โห แว่นหล่นครับแว่นหล่น แว่นหล่นแว่นหล่น
เนี่ยจัดไก่ใส่เฮ้ย อะไรเขาทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
สับในสับใน หักโอ้ยไม่ใช่ ลูกกี้ไปสับอย่างนั้นได้ไงเรา
เฮ้ย
จบเลย
มาจากไหน